สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในรายการ Vision Monday EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแก้ปัญหาอีกหนึ่งขั้นของงาน Machine Vision นั่นก็คือ Lighting ซึ่งเราเตรียม station ไว้ทดสอบงานนี้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สวัสดีวันจันทร์ ออกไปทำงานกันเถอะ สวัสดีวันจันทร์ ออกไปทำงานกันเถอะ Vision Monday โอ้ Vision Monday.
และนี่ก็คือ station ที่เราเตรียมไว้ทดสอบกันในวันนี้ครับ แล้ววันนี้เราจะใช้กล้องตัวนี้กันครับ เป็น Insight 2001-OCR โดยเราจะลองทดสอบให้ดูก่อนว่าระหว่างใช้ Lighting กับไม่ใช้ Lighting เนี่ยภาพมันจะต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปในโปรแกรมกันเลยครับ โอเคครับ หน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Insight Explorer หลังจากเข้าโปรแกรมแล้วเราก็ต่อกล้องอะไรให้เรียบร้อยครับพอเราต่อกล้องเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้เราก็คลิกเข้าไป เป็น Insight 2000 OCR ตอนเข้ามาเราจะเห็นได้ว่ามันแบบว่า มืดตึ๊บเลยนะ ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเราจะลองกดถ่ายดูนะเนี่ยอ่ะมันก็เห็น ประมาณนี้นะครับลืมบอกไปเลยว่าตัวโมเดลที่เราจะมาใช้กันวันนี้มันจะคือ ฝาเครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้ ซึ่งมันจะมีกราฟิกสีแดงอยู่ด้านล่าง ตัวที่เราจะอ่าน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ จากที่เห็นนะครับเมื่อใส่งานเข้าไปแล้วเนี่ยตัวกล้องเนี่ยมองเห็นแต่ว่าดูอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่มีทั้งแบบแสงสะท้อนแล้วก็ มีกราฟิกที่มาบดบังวิสัยทัศน์ของกล้องของเรา ซึ่งก็ทำให้มันอ่านไม่ได้เลย แล้ววันนี้ที่เราจะใช้กันก็จะเป็น ไฟ dome light นะครับ ซึ่งที่เราใช้ไฟ dome light เนี่ยเพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยมัน ไม่ได้เรียบนะครับมันมีความโค้งมนแล้วก็ มีการสะท้อน เราจึงใช้ dome light เข้ามาช่วย งั้นเดี๋ยวเรามาใส่ไฟเข้าไปกันเลยดีกว่าครับ แล้วไฟตัวนี้เนี่ยเราก็ใช้ไฟของ VS Technology นะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบไฟดูว่า มันจะเห็นผลขนาดไหน ดูกันด้วยตาตัวเองไปเลย เป็นไง ใส่ไปปุ๊บนี่ โอ้ยเดี๋ยวขยับยาก เห็นไหมครับว่ามันแบบ เห็นแต่ตัวเลขอย่างเดียวเลย แต่ว่ามันยังมี อะไรพวกดำๆตรงนี้อยู่ด้วยนะ เราก็ต้องมาตั้งตรงนี้นี่แหละ ก็เราจะปิดตัวนี้ไปเลยครับเป็น Light Intensity ก็คือไฟจากตัวกล้องอันนี้ เราจะปิดไปเลยแล้วก็มันยังมีเห็นลางๆอยู่เราไปเพิ่ม exposure ตรงนี้หน่อยเพิ่มสักนิดนึงผมเพิ่มเป็น 0.3 โอเคเคลียร์แล้วเป็นไง ครับผม ก็จะเห็นได้เลยว่าลายกราฟิกที่อยู่บนพื้นเมื่อกี้เนี่ยหายไปเลย จากนั้นเราจะไปลองใช้ tool กัน อย่างแรกเราคือ locate part ก่อน กดหยุดถ่ายก่อนนะครับ locate part ด้วย pattern ซึ่งกล้องตัวนี้ก็มีแค่นี้เลย pattern เนี่ยจะมีกรอบให้เราเลือกอยู่ 2 กรอบก็เป็นกรอบ search นะครับ ก็คือแบบเป็น field of view ทั้งหมดของตัวงานของเรา ผมก็จะคุมไปทั้งหมดเลย ส่วนโมเดลเราก็เลือกเฉพาะที่เราต้องการที่จะ จับมันผมก็จับมันเป็นแบบทั้งก้อนนี้เลยแล้วกันนะ ทั้งชุดอันนี้เลย โอเคครับ เราก็คุมเลือกโมเดลที่เราต้องการ train จากนั้นเรากดโอเค โอเค เมื่อเราได้แล้วเราก็จะได้ Tool Pattern ขึ้นมาตรงนี้ตรง Result นี่นะฮะ ในส่วนของ rotation tolerance นะครับ ก็จะคือค่าความคลาดเคลื่อนของตัวที่เรา track ไว้นะครับ ตัว pattern ว่ามันจะแบบ หมุนมากหมุนน้อยแค่ไหนเวลาเข้ามาก็จะได้สูงสุดถึง 180 องศาเลย หรือก็คือมาแบบหมุนรอบด้านมาก็สามารถที่จะ track ได้ต่อ แต่ในที่นี้ผมก็จะเลือกไว้ที่ 45 องศาก่อน แล้วก็ใส่ลบ 45 เข้าไป เฮ้ย พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ที่เราก็ไปตั้งชื่อ ว่าเป็นอะไรนะครับ ว่าเราจะตั้งอะไรเป็นแบบโมเดลอะไรก็ได้ผมก็ตั้งไว้ว่า OCR อันนี้มัน ORC ไม่ใช่ OCR โอเคครับ เราหยุดไลฟ์ก่อน แล้วเราก็ไปที่เครื่องมือต่อไป เราจะไป inspection part กันละ inspect part เราจะใช้ read text OCR ตัวนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไปเลยหรือว่ากด add ตรงนี้ก็ได้ดับเบิลคลิกปุ๊บ มันก็จะมีกรอบขึ้นมา ผมจะโชว์ อันนี้นะ หนึ่งแถวแล้วกันนะ ปั๊บเรากดโอเค ครับ พอเรากดโอเคเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ากรอบเนี่ยข้อความนะครับ มันจะ ยังไม่รู้จักว่าคืออะไร แล้วก็จะมีหนึ่งอันที่แบบว่าเห็นเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกัน เราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับผม segmentation เราจะ ปรับขนาด ความกว้างความยาวของตัวอักษรให้มันแบบ fix ไว้ว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ อย่างสมมุติตอนนี้นะครับผมเนี่ย use maximum character width กับ height เนี่ย มันอยู่ที่100เลยผมจะติ๊ก 2 อันนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ แล้วเราจะลองปรับความกว้างลงไปครึ่งหนึ่งให้มันอ่านแค่แบบ50พอทีนี้มันอ่านได้แล้วครับว่าแยกเป็นตัวตัวกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไป training มันต่อตรงนี้ เราก็พิมพ์ไปเลยครับว่าเราเห็นอะไร A G 3เนาะ1 2 5 0 5 3 5 เราก็กด train all มันก็จะอ่านได้แล้ว เรียบร้อยครับผม แล้วเราก็ลองถ่ายแบบรัวๆดูปั๊บแล้วเราลองขยับดูนะ ปึ๊บนะมันก็จะ track ตามแล้วครับแค่นี้ละก็อ่านได้แล้ว ก็เห็นกันแล้วนะครับว่า Lighting เนี่ยมันมีผลกับงาน Machine Vision ของเราขนาดไหน ซึ่งเราก็มี Lighting ที่แบบว่าหลากหลายประเภทมากๆเลยนะครับ เพราะว่างานแต่ละประเภทเนี่ยมันจะใช้ Lighting ไม่เหมือนกัน งานกระบอกก็ใช้อีก Lighting หนึ่งงานที่มีความเงาก็ใช้อีก Lighting หนึ่งส่วนงานที่เราเอามาโชว์กันในวันนี้ก็เป็นงานที่มีความโค้งมนแล้วก็สะท้อนนิดหน่อย ก็ใช้ไฟอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับสนใจอยากจะได้ไฟหรืออยากให้เราออกแบบ solution เพื่อไปติดตั้งในโรงงานในหน้างาน หรือเอาไปเช็คอะไรต่างๆ นานา ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับผม แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วสำหรับคลิปหน้าเราจะมาโชว์ solution อะไรกันนั้น โปรดติดตามกันนะครับผม